แล้วโดนแล้วทำมึงเลือดกระอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกู KyoSuay ไอ้สัส
เร็วเร็วเร็ว
ลามลามพี่ตุ้ยมาหาหน้าบ้านลาม
โอเคครับ
อยู่ร้านแพ้ที่ถูกกัน
กล้าไปใช่ไหมผมพาไปพาวแล้ว
ครับผม
ไปพาว
ได้
คุยตรงนี้ได้ปะวะ
ได้ครับได้คุยคุยในบ้านก็ได้พี่มาในบ้านดีกว่า ตรงนี้
โอเคครับ
นี่นี่เลยพี่
โอเคก็คือหล่ำเล่นวันพรุ่งนี้เนาะยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้า
ใช่ครับใช่
สามวัน
ใช่ครับ
วันที่ยี่สิบสามวันพรุ่งนี้พี่ขอเริ่มสองทุ่มได้ไหม
สองทุ่มเหรอ
สองทุ่มสองทุ่มวันเดียวส่วนวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเล่นหกโมงเหมือนเดิมทั่วไปเลย
โอเคยี่สิบสามถึงตีสองโอเค
ตีสองใช่ไหม
เหมือนเดิมอ่ะที่เราคุยกันแหละก็นั่นแหละได้
เออหล่ำถ้าเป็นในเรื่องของการพนันไอเนี่ยอะไรนะเดิมพันอ่ะเราไม่เอาแท็กได้ไหมอ่ะเพราะพี่มองว่าถ้าเออที่เราเล่นมันค่อนข้างจะเยอะแล้วว่าถ้าเกิดว่าเอาอีกยี่สิบแท็ก
ยี่สิบทิศอยู่ไหมพี่
พวกพี่มีสิทธิ์แบบปิวได้เหมือนกันนะจบตรงเนี้ย
ฟังเขาอยู่
กิ๊บกิ๊บก่อน
แก๊งพี่แท็กไม่เยอะไงมันเอาไปดัน tier สามหมดแล้วอ่ะ
แท็ก
ใช่ใช่ที่แท็กที่เดิมพันแท็กกันนะ
พี่ถุงพี่ถุง
ลดแท็กได้เพิ่มเงิน
ลำต้องการเท่าไหร่อ่ะ
ก็เอาเป็นหกล้านแล้วก็แท็กสิบก็ได้
โอ้โหหกล้านเลยเหรอลำเราเล่นกันกี่เออลำ
ก็ห้าสิบไงครับห้าสิบ
โอ้โหอีกอีกลองคิดดูมันทั้งค่าวอทั้งค่านี่มันเยอะนะเว้ยลำ
ผมว่าเราก็ตีกันเคลียร์ใจหนักนะพี่ ทีเดียวมันจบไงทีเดียวมันจบไงเจ็บแต่จบไงครับ ผมอาจจะแพ้ก็ได้ผมอาจจะแพ้พี่ก็ได้
อืมพี่ขอคิดก่อนแป๊บนึงนะคือ
เป็นไทเทไหมเป็นไทเทไหมไทเท
อ่าเท่าเท่าที่พี่คุยกันมาเนี่ยไอ้แท็กเนี่ยมันเป็นกังวลเรื่องแท็กเลยของพวกพี่ตอนเนี้ยเพราะแก๊งพี่เป็นแก๊งที่แท็กไม่เยอะอันนี้บอกก่อนแท็กพี่มีไม่เยอะเวลาเล่นแต่ตีใครมาได้ได้แท็กทีละสองอันอันเดียวสามอันอย่างเงี้ย
เป็นไทเทก็ได้นะไทเทครับน่าจะเยอะมั้งโอพีครับ
ไทเท แหม่
เป็นหาจุด
ยังไงอ่ะเทเออลำลำเสนอพี่ดิยังไงดีถ้าเป็นไทเทนะ
จุด ไทเทไทเทสิบเงินห้าล้านแท็กสิบ
เอาแท็กออกได้ไหมอ่ะเอาแท็กออกเลยได้ไหม
แท็กออกเลยเหรอเอาไว้ใช้จ่ายพี่แท็กอ่ะอนาคต
แท็กสิบใช่ไหมแท็กสิบ
ใช่ครับแท็กเอาไว้ใช้จ่ายอนาคต
แต่เออเราต้องห้าสิบเลยนะห้าสิบแท็กแล้วนะลำ
ผมว่ามันไม่ถึงอันนี้ผมว่าไม่ถึงแน่นอนผมว่านะ
ลำถ้าคนอื่นถ้าแก๊งอื่นพูดพี่ก็ว่าไม่ถึง
ผมว่ามันไม่ถึงจริงๆตำรวจนัดอะไรเงี้ยผมว่าเขาเข้ามาแน่ ไม่ถึงไม่ถึงผมว่าไม่ถึงถ้าถึงก็แบบมันไม่ขนาดนั้นหรอกแท็กห้าสิบอันนี้ ว่าแก๊งที่อนาคตมันมีแท็กขายอีกมั้งแท็กขายแท็กค้าแบบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แท็กอะ เพราะว่าเดี๋ยวนั้นก็สิ้นเดือนสภาเขาอาจจะอัปเดตอะไรใหม่มา
อืม เงินห้าล้านไทเทสิบก้อนแท็กสิบ
ใช่ครับ
งั้นพี่ขอแค่ peak time ได้ไหมล่ะขอแบบขอตรงๆเลย ถึงเที่ยงคืนห้าทีหกโมงถึงเที่ยงคืนห้าที
เขาก็คือ airdrop บ้านก็
ใช่คือคือคือต้องบอกอย่างนี้ว่าที่พี่ขอวันแรกสองทุ่มเนี่ยพวก
ไม่ยุ่งกัน
อันนี้ขอสารภาพเลยมัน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 นอนดึกกันไม่ได้อะมันทำงานเช้าแล้วมันต้องกลับบ้านกว่าจะเดินทางกลับมาอะไรมันวัยทำงานกันหมดแล้ว
อ่าเข้าใจครับแต่ แล้ว airdrop มาเห็นมากันเยอะอยู่ครับ airdrop บ้าน
สิบกว่าคนลำมีไม่เยอะหรอก
สิบกว่าคนผมก็เหมือน
ทำทรงขู่ไปงั้นแหละ
ผมก็นั่นแหละสิบคนเหมือนกัน
เออทำทรงขู่ไปงั้นแหละได้ไหมอ่ะถ้าเอาแค่แบบเที่ยงคืนห้าทีหกโมงเที่ยงคืนห้าที วันแรกเอาไปเริ่มหกโมงเลยก็ได้อย่างนั้น
อืม
โอ้ลำ เห็นใจพี่เถอะเราเล่นกันเยอะนะวิ
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจผมว่านั่นแหละผมว่า airdrop อะ airdrop จบก็คือ airdrop อะเราไม่ต้องยุ่งด้วยกันด้วยกันพี่ก็มาฟาร์มของพี่ปกติ ตีสองก็จบตีสองอะ
อืมอันนี้ถือว่าพี่เป็นเจจาต่อรองแล้วกันนะอย่าหาว่าพี่แบบ
อ่าอ่าครับครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เราหรือหรืออะไรเลย ถ้าถ้าสมมติว่า ตีสองแต่เป็นสี่สิบเออได้ไหม
ตีสองสี่เป๋อ
เออมันแบบอาจจะต้องลดลงมาหน่อยอ่ะคือคือ พี่ใช้คำพูดแบบนี้แล้วกันว่า พี่ไม่ได้ได้เปรียบนะพี่มองว่าพี่อ่ะเป็นรองพี่ก็พยายามทำให้แบบว่ามันเกิดการเสียหายน้อยที่สุด
อ่า
ถูกต้องไหมพี่พี่ไม่ได้มองว่าพี่เหนือกว่าถ้าพี่มองพี่มองว่าพี่เหนือกว่าเนี่ยพี่ก็คงแบบไม่ได้หวั่นอะไรเองเข้าใจใช่ไหมมุมเนี้ย ทีเนี้ยพี่ก็ต้องแบบพยายามคุยกับเองแบบ
อ่าครับ
ให้พี่แบบเกิดการสูญเสียน้อยที่สุดอะแต่พอที่มันพอที่จะสมน้ำสมเนื้อดีกว่าคำนี้ดีกว่า ก็สี่สิบเออเงินห้า
ตอนแรกอะผมผมคิดว่าเราจะเล่นแบบไม่จำกัดเลยอะผมคิดว่าอย่างอย่างนั้นนะตอนแรกนะแต่พอเออมาคุยผมว่า สักห้าสิบอะผมว่ากลางๆแล้วกลางๆมันอาจจะไม่ถึงผมว่า ตัวผมอะผมว่าไม่ถึงแน่นอนอะห้าสิบอะมันมันเยอะอยู่นะแล้วเรานัดเรานัดอะตำรวจเขาก็เข้าเยอะด้วยที่ผมทำได้เยอะเพราะว่าผมไม่ได้นัด
อืมอืม โอเค อันนี้คือยังไงหลังว่าอยากได้ห้าสิบเออถูกต้องไหม
ใช่ก็อยากได้อย่างนั้นนะครับตั้งตั้งไว้ก่อน
ห้าสิบเออแต่พลิกคามได้ไหม <laughs> กลับมาเรื่องเดิม
ห้าสิบเออแต่ peak time
เงินห้าล้านไทเทสิบก้อนแท็กสิบอัน ห้าสิบเออเล่นเฉพาะ peak time เฮ้ยลำนี่ก็เคลียร์ใจกันแล้วจริง
อืม ไทเทสิบห้าไปไทเทสิบห้าไปไทเทสิบห้าไป
ๆคือคือ อ่ะได้อ่ะไทเทสิบห้าก้อนถูกต้องไหมเล่นเฉพาะ
ฟาร์มฟาร์ม
peak time คือตอนแรกที่พี่คิดไว้พี่คิดนึกว่าแค่สามสิบเอ๋ยนะพี่บอกก่อน
อ่า อ่าแต่ผมคิดว่าแบบว่า โอ พี ก็เตรียมตัวพอสมควรไงไม่ไม่มาทำ ไม่แบบไม่เห็นเลยอ่ะไม่เห็นเลยไอ้ดอกไอ้
เออไปทำบัตรประกันกันสารภาพเลยไปทำบัตรประกัน
ไปเที่ยวห้าคนก็ไม่เห็นเลย อ่านั่นแหละผมก็คิดว่าแบบพร้อมละพร้อมซัดละ
<laughs>
ผมก็ไม่มีเหมือนกันแบบประกันผมยังไม่ได้ทำเลย
เออ ห้าสิบโอ้โหโคตรหนักอ่ะพี่บอกเลยว่าพี่อาจจะโดนแบบบ่นอ่ะบ่นอุบอ่ะ
อันนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่สำหรับผมผมว่า
อืม
มันเจ็บแต่จบอะไม่งั้นเราก็ปักปลายกันอะแบบเล่นปักปลายพี่ก็ไม่สนุกผมก็แบบ อ่านั่นแหละ
อืมอืมเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจ
ให้มันจบให้มันเคลียร์ไปดีกว่าครับ นั่นแหละ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เริ่มหกโมงซัดเลย
นะ โอ้โหหลังแต่ว่ามันก็หนักอยู่นะ
ไม่หนักหรอกมั้งผมว่าไม่ไม่หนักหรอก มันเอาตรงๆมันเรามันก็เหมือนเราตีแบบว่านี้แหละแต่แค่แบบว่าอันนี้เรานัดกันให้พร้อมๆกันสองสองแก๊งอ่ะผมว่า เหมือนเราตีแบบเปิดเลยอ่ะ
อืม
ก็คล้ายกันอ่ะ
แป๊บนะพี่ขอขอนึกแป๊บเดียวนะขอเวลา
ได้ครับได้ได้ อุ้ย
ว่าหนอน
มันมายืนเยอะจังเขาเขากดดันนั่นแหละพี่ตุ้ยกดดันนั่นแหละพี่กุ้ยพี่ตุ้ยกดดันนั่นแหละ
ครับพี่ เสมอไปใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยหันหันหลังปุ๊บไอ้เหี้ยคนโคตรเยอะ
ใครอยู่ไหน ใครใคร
กากครับปกติเลย ผมว่าเขาแก้ได้เว้ย ผมว่า โอ พี อ่ะ คือผมว่าเห็นสไตล์การเล่นปืนอ่ะเขาก็เอามาจากที่อื่น เหมือนกัน ว่าปืนอ่ะเขาจะออกแล้วเขารอช่วยเพื่อน แบบนั้นอ่ะ แน่นอน แน่นอนแหละ
อ่ะอ่ะโอเคห้าสิบเออ
ห้า เอ็ม
เงินห้า เอ็ม สิบแท็ก
สิบห้าไทเท
สิบห้าไทเทเล่นเฉพาะ peak time
อ่า
โอเครู้เรื่องพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่ง
ฮะ
พรุ่งนี้ขอทุ่มหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
อ่าได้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 อ่าได้ได้ได้อ่ะ
โอเคต้องงั้น
นัดนัดไฟเลยนะนัดนัดใส่กันเลยนะ
ขอบคุณมาก อ่ะได้นัดนัดนัดแบบนัดนัดลุยเลยใช่ไหม
ได้ครับได้ได้ได้
อ่ะได้ได้ขอบคุณมากพรุ่งนี้เจอกันที่สภาสักประมาณ ก็นั่นแหละประมาณทุ่มหนึ่งเลยไหม พอออกจากตรงนั้นปุ๊บแล้วก็นัดจุดเลย
ก็เดี๋ยว ไปคุยสภาตอนพี่พี่เข้ามากี่โมงพรุ่งนี้ครับ
พี่เหรอพี่น่าจะมาตั้งแต่หกโมงครึ่ง
อ่ะถ้าพี่มาหกโมงครึ่งพี่ทักมาหาผมแล้วก็คุยก่อนแล้วก็เคลียร์สภาให้มันจบปุ๊บแล้วก็ต่างคนต่างแยกทุ่มหนึ่งก็ซัดกันเลย
อืม โอเครู้เรื่อง ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม
แต่ผมไม่รู้ว่าคุยกันได้ก่อนหรือเปล่า ตอนเนี้ย
คุยกันได้ก่อน
เอ้ยไม่น่าได้ไม่น่าได้ไม่น่าได้
ต้อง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 หน้างานเลยอะตอนนี้สภาเขาไม่รับทำทำอันนี้ก่อน
ใช่ใช่ใช่ต้องหน้างาน ได้ได้ได้ครับได้ก็รอ
โอเคขอบคุณมากครับ
ได้ครับพี่ได้ครับได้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 โอเคครับโอเคครับ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนครับผมครับ
มีสรุปไหม